สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะพี่ก้อยก็อยากจะกินพิซซ่ามากๆเลยแต่ถ้าจะไปกินพิซซ่าที่แบบแป้งเยอะมันก็เราอุตส่าห์ออกกำลังกายมาเนอะวันนี้พี่ก้อยก็เลยจะทำพิซซ่ามันม่วงค่ะก็จะมีมันม่วงนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราไปปอกเปลือกแล้วก็นึ่งมันม่วงกันก่อนค่ะไปทำกันเลยไปเราก็จะนึ่งมันก่อนนะคะมันที่พี่ปอกเปลือกไว้แล้วนะคะนึ่งประมาณ15นาทีนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่แนะนำให้ต้มมันนะคะเพราะต้มมันเนี่ยจะทำให้แฉะนะคะและเดี๋ยวพิซซ่าเราเนี่ยเนื้อมันจะแป้งมันจะแฉะเรานึ่งดีกว่านะคะโอเค นี่นะคะก็จะเป็นมันม่วงนะคะบดนะคะ3หัวเล็กๆนะคะประมาณ350กรัมนะคะซึ่งเราปอกเปลือกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็อันนี้ค่ะแป้งอเนกประสงค์นะคะ1/2ถ้วยนะคะใครไม่รู้ก็ดูตามรูปเลยค่ะแล้วก็กระเทียมนะคะแล้วก็เกลือค่ะคือจริงๆใครจะ ใช้กระเทียมและใช้เกลือก็ได้นะคะใครจะไม่ใช้ก็ได้นะคะถ้าใครที่ทำหน้าที่เป็นรสชาติเนี่ยก็ไม่ต้องใช้กระเทียมและเกลือก็ได้ค่ะพอดีพี่ทำกะเพราพี่เลยใช้กระเทียมและเกลือเนี่ยนิดนึงถ้าใครจะไม่ใช้ก็แล้วแต่ตามสะดวกค่ะสูตรนี้จะไม่ใช้ยีสต์นะคะโอเคเรามาผสมกันเลยค่ะ พี่ขออนุญาตไม่ใช้ถุงมือนะคะเพราะว่าไม่ค่อยถนัดค่ะก็จะผสมมันม่วงเข้าไปทั้งหมดเลยนะคะใส่มันม่วงไปให้หมดเลยค่ะ ก็จะใส่ เกลือนิดนึงนะคะใช้แค่นิดเดียวเพราะว่าเดี๋ยวหน้ากะเพราของเราเนี่ยก็จะมีรสชาติอยู่แล้วกระเทียมนิดนึงค่ะใครจะใส่พริกไทยด้วยก็ได้นะคะแล้วก็ใส่แป้งลงไปค่ะแป้งอเนกประสงค์ ค่อยๆนวดไปนะคะทยอยนวดไปก็ค่อยๆนวดไปนะคะ ให้มันเข้ากัน ใครจะใช้ แป้งมันแป้งขนมปังก็ได้นะคะแป้งสาลีก็ได้พอดีพี่มีแป้งอเนกประสงค์อยู่ แล้วก็มันม่วงเนี่ยคือคุณยายข้างบ้านให้มา ก็เลยอยากจะทานพิซซ่ามันม่วงเนาะแบบคลีนๆไม่อยากจะใช้แป้งเยอะเราก็ใช้คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนของมันม่วงนะคะ ใส่แป้งอีกครึ่งนึงนะคะใส่ไปเลย ใกล้เป็นเนื้อเดียวกันอย่างนี้นะคะเราก็เอาออกมานวดขออนุญาตถอดถุงมือนะคะเพราะว่าพอมันเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว ใช้ถุงมือมันจะไม่ถนัด เราก็ได้แป้งมันม่วงแป้งพิซซ่ามันม่วงของเราก้อนกลมๆแล้วเราก็มาแผ่ค่ะ กดก่อนนะคะ กดแล้วเราก็มา แผ่ ค่อยๆทำนะคะ ของพี่เนี่ยเป็นไซส์ขนาดแบบว่าไซส์เล็กนะคะ ก็เหมือนกับพิซซ่าถาดเล็กนะ กินกันแค่2คนค่ะ สูตรนี้จะเป็นแค่แบบว่า2คนถาดเล็กนะคะ หรือถ้าใครกินจุก็คนเดียวได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาแต่งมุมนะคะ จับขอบ ก็แผ่ให้มัน บางๆ เพื่อจะได้สุกๆ เดี๋ยวเราจะเอาเข้าเตาอบก่อน1ครั้งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาใส่หน้ากันนะคะ ก็จะใช้ เขาเรียกอะไรที่กลิ้งขนมปังนะคะ ตีตลบให้ขอบมันขึ้นมานะคะ เห็นไหม มันก็จะขึ้นขอบมา โอเค เดี๋ยวไปเข้าเตาอบกันค่ะ ก็ใส่กระดาษใส่ถาดรองอบนะคะ ก็ พิซซ่าแป้งพิซซ่ามันม่วงของเราค่ะ เราไปเข้าเตาอบนะคะ ที่ไฟ ประมาณ 180 ถึง 200 นะคะ แล้วแต่เตาอบของแต่ละคนนะคะ ลองดูนะคะ ของพี่จะใช้ที่ 180 นะคะ ประมาณ 25 นาทีนะคะ โอเค เราไปดูกันเลย เราไปอบกันเลย ก็จะใส่น้ำมันมะกอกนะคะ เรามาทำกะเพรากันก่อนนี่นะคะ เครื่องกะเพรานะคะ ที่ตำพอหยาบๆนะ คือพี่ชอบทานกะเพรามาก แล้วก็พี่จะทำเก็บไว้แล้วก็เดี๋ยวมาแบ่งใส่หน้าพิซซ่านะคะ เนื้อของพี่ก็จะเยอะหน่อยนะคะ ส่วนใครไม่ชอบไม่ทานเนื้อก็จะเป็นเนื้อไก่ เนื้อไก่ <laughs> หรือเนื้ออะไรตามชอบก็ได้ค่ะ ปรุงรสปกติเลยนะคะ ก็จะใส่ ซีอิ๊วนะคะ แบบนี้นะ ใส่ซีอิ๊วดำหวานนิดนึงนะคะ เพื่อเพิ่มความสวยนะคะ ใช้น้ำตาลนี่นะคะ น้ำตาลไม่ขัดสีช้อนนึงนะคะ ซึ่งจริงๆอ่ะพี่จะใช้น้ำตาลมะพร้าวผงตลอดหรือน้ำตาลโตนดแต่ว่าช่วงนี้ไม่ได้ออกไปห้างที่ซื้อนะคะ ก็ใช้แบบนี้ได้ค่ะ น้ำตาลไม่ขัดสี มันก็โล GI เหมือนกันนะคะ ถ้าใส่ใบกะเพราแล้วเดี๋ยวเราแบ่งไว้นิดกะเพราของเราเสร็จแล้วโอ้ยหอมน่าทาน เดี๋ยวเรามาใส่หน้าบนหน้าแป้งกันค่ะ เราก็จะเอากะเพราของเรานะคะ วางลง ของพี่จะเป็นเห็ดหอมด้วย ใส่เห็ดหอม เมื่อกี้เพิ่มเห็ดหอมไปตอนหลังค่ะ พอดีนึกได้ว่ามีเห็ดหอมอยู่ โอเค แล้วเราก็ใส่ชีสเลยนะคะ ว้าว ก็ใส่มอสซาเรลล่าชีสนะคะ สูตรนี้คือ กินได้2คนนะคะ หรือคนเดียวก็ได้ค่ะ เป็นสูตรเล็กๆ แล้วเราก็ไปเข้าเตาอบนะคะ อีกประมาณ 15 นาทีนะคะ ครั้งแรกเนี่ยเราประมาณ 20-25 นาทีแล้วแต่เตาอบของแต่ละคนนะคะ โอเค ไปเข้าเตาอบกันค่ะ ค่ะ จากเตาร้อนๆเลย โอ้โห น่ากินมากเลย เรามาเสิร์ฟกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เสิร์ฟใส่ถาดไม้ของเรา น่ากินมากๆเลย โอ้ย ว้าว น่ากินของมันนะคะ โอ้ย จะโฟกัสให้เห็น มันน่ากินมากๆเลย ถนัดมีดมากกว่า นะคะ ก็ตัดเสร็จแล้วให้ดู โอ้ มันน่ากินมากๆเลย นี่นะคะ ขอชิมก่อนนะคะ ขอชิมให้ดูก่อนนะ กรอบนอกนุ่มในมากๆเลยค่ะ แป้งหนานุ่ม ขออีกชิ้นนะคะ อร่อยไม่รู้สึกผิด เพราะว่าเราใช้แป้งจากมันม่วง